โอเคครับ
เป่ายังเป่ายัง
รออัดคลิป
นี่ครบกี่ปีเนี่ยอีเบ้
ไม่รู้เลยยี่สิบสามยี่สิบสี่มั้ง
สามสิบสามสิบ
สามสิบแปดอายุสามสิบแปดปีนี้ สาม
เ
เอ๊เปียวมาแล้วเอ๊
อยู่อยู่ยังอยู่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  อยู่อยู่
น่ารักจังเลย
ร้องเพลงด้วยดิ
อยู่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 
You
เอว
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ร้องเพลง Happy birthday
Happy birthday to you
ร้องดังๆ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย่ตบมือกันตบมือ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ร้องดังๆร้องดัง Happy birthday
เอามือ
ตบมือแท็กด้วย
เปล่าอ่ะ
อ่ะเป่าเลยเป่าเลย
เป่า
โอ้ยน้ำลาย
เออเปียวเป่า
เอาวันเกิดป้าปะเนี่ยเออ
เอออ่ะอ่ะเป่าอีก
โอ้
เป่าอีกเป่าอีกเอาเพื่อนป้าเออ
เป่าอีกเป่าอีก เออเออ
น้ำลายเต็ม
เป่าอีกเป่าอีก
โอ้น้ำลายกูเลย
เป่าเป่าเป่า
น้ำลาย
โอ้ย
เอ๊ตบมือ เอ๊
มันเกิดใครกันแน่วะเนี่ย
น้ำ
เออเป่าเป่าสั่นหัวก่อน
น้ำลายเต็มเค้กเลย
ทำไรทำไร
เอาจุดอีกจุดอีกเป่าอีก
จุดหลายรอบแล้วเกิน
ไหนไหนอ่ะเป่าเป่า
โอ้ยจุดอีก
อ่ะอ่ะพร้อมยัง
Happy
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy
ร้องเลย ร้องเลย
Happy birthday
birthday to you อ่ะเป่าเป่า
เป่าเป่าอู้อู้
อู้ อู้อู้เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอา
อู้เป่าอีกเป่าเป่าเป่า
ไม่ดับวะ
เป่าเป่า
เป่า
โอ้
ตายเยือก
เอาเป่าเป่าเป่าเอาเป่าเลยลูกเป่าเลย
ออกแรงออกแรงเยอะๆออกแรง
เอ
เออ
อ
ออกแรงอีกออกแรงอีกเออ
น้ำลายน้ำลาย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
เออเด
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวจะถูกหน้าลูกเดี๋ยวค่อยๆ
อ่ะ
birthday
Day to you
โอ้แม่งวันเกิดเยอะ
Happy birthday
เดอยู่
Happy birthday Happy birthday Happy
เอ้ย
จะร้องคนเดียวแล้วกันนะ
birthday
Birthday you อ๋อเป่าแล้วเออ
อ๋อเป่าแล้ว อ๋อร้องจบร้องจบร้องจบแล้วเป่า
เออเราจบแล้วเออเป่า พูด
งานนี้พ่อแม่มันกินคนเดียวแล้วกัน
Birthday
เค้ก
เออเย่มาแล้
เย
วเย่ไหน้เก่งมากเก่งมาก
พอแล้วลูกพอแล้วแหม
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วเออขอบคุณครับ
โอ้โหน้ำลายเต็มกล่องเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับเออพอแล้วเก่งมากเก่งมากไงเก่งมาก
เป็นมาก
Happy birthday you Happy
เออ ไหนทวดเดี๋ยวหนูเอาไปให้ทวดนะ
เป็นความจำดี
อ่ะพอแล้วพอแล้วอ่ะวางก่อน
พุทธศาสตร์อะไรของมัน
เออ
อ่ะอ่ะวางก่อนไม่อันนี้ไม่ต้องเปิดพอแล้ว
อาช้อนมา
อ่ะเพียวเอาไปให้ทวด
นี่ อ่ะ
อ่ะเพียวถือไปให้ทวดแล้ว
ถือไว้ให้ทวด
โอ้เก่งเก่งเก่งอ่ะ
ให้ทวดกันให้ทวดกันให้ทวดตั้งให้ทวด
ให้ทวดด้วย ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคร
ทวดขอบคุณครั
บ
ับ
ั บ
เย
ตามแม่นตรงเนี้ย่
อ่ะรอรอรอเอาไปย่างงุ่นย่างงุ่นต่
ขอบคุณนะครับขอให้
Happy
เอ่อ
อย่างงุ่นต่อ
birthday you Happy birthday you
เจ้าของวันเกิดมีความสุขความเจริญนะ
คร
โตัไวๆ
บ น่าน่าน่าทวดทวดอวยพรให้หนูอ่ะ
อย่าลืม
ไหว้ไหว้ทวดยัง
ไหนย่างงุ่นเร็วเออเออขอบคุณครับ
นี่ช้อนช้อนให้ย่างหุ่น
Happy birthday you Happy birthday
เอาละ ให้ปู
อ่า
you
ให้ปูอะไรให้ปู
พอ อันไหนปู่อ่ะให้ปู่ด้วยให้ปู่ด้วย
เล่นให้ย่าก่อนให้ย่าก่อนให้ย่ากินหน่อย
ให้ย่าก่อนอ่า
อยากกินก่อน
อ่ายากินก่อนอ่าอ่าเพียวเพียวอ่า
ย่ากินก่อนย่ากินก่อน
Happy birthday you
birthday you อ่ะอันไหน
ร้องเองเลยมันไม่สนใจใครเลยร้องเองเลย
นี่นี่รอรอรอเอาไปให้ปู่เอาไปให้ปู่ให้ปู่นะครับ
Birthday you
อร่อยเหมือนกันเนาะไอ้
ให้ปู่
อ่ะ
ไหนเพียวไหนนี่นี่นี่
เพียวนี่
ไอ้ปูไอ้ปู
ให้ปู่ให้ปู่
เอ้ ยปูให้ปู
อันไหนอันไหนปู่
ไหนปูทำไงให้ปูทำไง
เอาค่อยๆเอา
อ่าจ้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 า
ให้ปูทำไงปูให้ปูให้ปูทำไง
เออ Happy birthday you ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเร็ว
เก่งมาก
ขอบคุณครับ
โอ้จะกินส่วนไหนวะเนี่ย
มีความสุข มีความสุขตัวเล็กให้คนนู้นที่แจกคนนู้นคนนี้มีความสุข
เอ เอ เย่เอาไหนเอาไหน
เดี๋ยวใช่
Happy birthday you
อันนี้ของใครของป้า
คำว่า
เอาป้าเดี๋ยวนี้นะ
ของป้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ของเพียว
ของเพียว
ดังเร็ว
ของ ของเพียวกินไหม
ดังเร็วจริง
Happy birthday you
โอ้ดูที่กินกันทุกคนเลยเห็นไหมกินกันทุกคนเลย
โอ้โหอร่อยกันเลย
ใช่
เดี๋ยวน้องเปียวน้องเปียวก็ต้องกินด้วย
ไหนน้องเพียวกินน่ะ
นี่อันนี้ของน้องเพียว
เย่อ่า
ไป
เย
นั่งกินด้วยกันนั่งกินด้วยกันนะนั่ง
กินเลย
้
มานั่งกินด้วยกัน
กินนั่งกิน อ่านั่งกิน
นั่งกินนั่งกินนั่ง
แก้ว
นั่งกินเนี่ยอันนั้นไหน
กิน
ไม่แพ้
นี่เพียวดูเค้กนะเพียวเนี่ยฮ่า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 เออเออ
ดีกัน ดีนะ
ดูป้ากินดู
เออ เออ
เย้
อืม
Happy birthday you
อร่อยอร่อยไหมครับ
มองคนนู้นตีมองคนนู้นตี
ไม่ใช่
อะไรทำอะไร
เป่าอีก
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
ไม่ต้อง
พอแล้ว
พอแล้ว
แล้วลูกพอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วครับ
นู่นนู่นนู่นไม่เอาไม่เอาเปื้อนเปื้อนมือนู่นไปกินเค้กไปน้องเพียว
ไม่ ได้ กินมากินเร็วเร็ว
บ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายโอบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณเกิดครับมันเกิดใครมันเกิดหนูใช่ไหม